สวัสดีครับ ผมนายเทวัญ โชติปัญญา 5503289 ครับ
ผมนาย Thanayut Chantavasan 5504168
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ร้าน cuca bike นะครับ ร้านดังย่านทาวน์อินทาวน์นะครับแถวลาดพร้าวนะครับ ซึ่งเขาทำเกี่ยวกับการพ่นสีของจักรยานนะครับ ตอนแรกเขามีประวัติแบบว่าเขา
ขายจักรยานอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ขายอุปกรณ์จักรยานนะครับ เขาก็ทำเพื่อต้องการให้ตอบสนองความต้องการของ
ลูกค้าหลายๆคนนะครับที่แบบว่าอาจจะเบื่อสไตล์เดิมๆของจักรยานของตัวเองอยู่แล้วหรือไม่ก็
ทำให้ไม่ซ้ำใคร
มีใช่ครับประมาณนั้น
ครับวันนี้เราได้ไปสอบถามให้รู้ความจริงกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ครับชมกันเลยครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม โอ๊ตนะครับพี่ชื่อ
บอลครับ
ครับผม พี่บอลคิดยังไงถึงมาเปิดร้าน paint จักรยานครับ
จริงผมทำร้านจักรยานมาก่อน สั่งนำเข้ามาครบวงจรทุกอย่างขายแต่คราวนี้ตอนเนี้ยเปลี่ยนเนี่ยเพิ่มแนวเรียกว่าเพิ่มแนวดีกว่า ทำสีเพิ่มขึ้นมาด้วย นะเพราะว่าจริงๆทำเล่นกันก่อนพอทำไปทำมาลูกค้าสนใจอยากทำก็เลยรับทำขึ้นมา
อืม
ครับ
แล้ว ลูกค้ามากน้อยแค่ไหนครับตั้งแต่เปิดมา
ตอน ตั้งแต่เปิดที่รับทำสีขึ้นมาเนี่ยตอนเนี้ยเยอะเยอะเยอะแบบมาเรื่อยๆงานมาเพียบเลยผมว่าเยอะใช้ได้อยู่ครับ
แล้วแบบ ผลประกอบการดีไหมครับตั้งแต่เปิดเทียบกับปีที่แล้วครับ
ถ้าแยกในส่วนของสีนะต่างหากเลยสีอะดี
อืม
แต่ขายอะไรไม่ดี
อ๋อคือแบบมีลูกค้าที่มีรถอยู่แล้วมาทำสีเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
ปัจจัยหลักๆของลูกค้าที่แบบว่ามาทำสีมากขึ้นเพราะอะไรครับ
จริงตอนเนี้ยตลาดจักรยานมันใหญ่ขึ้นรถใหม่มีเยอะขึ้นคราวนี้ลูกค้าเวลาเขาซื้อรถเนี่ยเขา มันเหมือนกันเยอะเกินไงมันเหมือนซ้ำกันลูกค้าต้องการแต่งเพิ่มขึ้นหรือคนเอารถเก่ามาต้องการมาทำใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาหาที่ทำไม่ได้ซึ่งสมัยก่อนเขาอาจจะส่งอู่สีรถยนต์แต่ว่าพอเวลามันทำปุ๊บเนี่ยมันไม่เหมือนกับทำสีจักรยานโดยตรงไงของเรามี
อืม
full service ทางจักรยานอยู่แล้วเราก็รับทำเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ย ลูกค้าเขาเลย เออแบบ happy ในการที่แบบมีดีคอมีสีต่างๆที่ให้เลือกได้อะไรเงี้ยแล้วมันทำเฉพาะจักรยานโดยเฉพาะอย่างเงี้ยเขาก็เลยวิ่งเข้ามา
ทำให้จักรยานเป็นแนวของตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่จริงทำเป็นแนว custom หลักๆเลย
ครับ แล้วช่วงนี้ คู่แข่งของเราอะครับมีผลกระทบต่อเรามากน้อยแค่ไหนอะ
ถามว่าคู่แข่งเนี่ย ว่า มัน เราตีว่าไม่มีคู่แข่งเลยดีกว่า
ครับ
เพราะว่าคู่แข่งเนี่ยมันคือร้านทำจักรยานเนี่ยมันร้านทำสีจักรยานมันจะเป็นเฉพาะทางคือถ้าเขาไว้ใจเราแสดงว่าเขาเอางานมาให้เราทำบางเจ้าก็อาจจะไม่ไว้ใจเราเขาก็ไปทำร้านอื่นอย่างเงี้ยคือเจ้าไหนที่วิ่งมาหาเราเนี่ยเราถือว่าเขาดูผลงานของเราแล้วแล้วเขา happy
เขาโอเคกับราคา
โอเคกับราคาโอเคกับผลงานของเราอย่างเงี้ยรับได้ของเราอย่างเงี้ยเขาก็วิ่งมาซึ่งคู่แข่งเนี่ยอาจจะดีกว่าหรือแย่กว่าถามว่ามันมีเยอะมันเพราะพวกนี้เป็นงานฝีมือใช่มันไม่เหมือนกับสินค้าที่มันมีเหมือนกัน แล้วจะวิ่งไปซื้อร้านไหนก็ได้แต่อันนี้มันจะเป็นเลือกละเฉพาะทางว่าเอ้ยทำร้านเนี้ยราคาเท่าไหร่ กี่วันเสร็จกับอีกร้านหนึ่งเนี่ยราคาเท่าไหร่กี่วันเสร็จเขาก็เทียบกันละคุยกับคนทำคุยกับเจ้าของร้านแล้วเขา happy ที่ตรงไหนมากกว่า
แล้ว ในส่วนของ detail ต่างๆอะครับ
นะ
เราต้องมาฝึก เพิ่มขึ้นไหมครับ
ต้องฝึกครับคือจริงๆมันก็เป็นพื้นฐานมีกันอยู่แล้วทั้งผมและช่างอะไรเงี้ยมีอยู่แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็พองานมันมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยลูกค้าความต้องการของลูกค้าต่างกันแต่ละคนพ่นสีธรรมดาก็มีพ่นแปลกๆก็มี พ่นพิสดารเลยก็มีอะไรเงี้ยมันก็ไอ้พวกเนี้ยความยากง่ายมันก็อยู่ที่งานใช่เราก็ปรับเรียนรู้กันไปอันไหนทำไม่ดีเราก็แก้ไขให้ลูกค้าไปอะไรเงี้ย
ปรับเอา แล้วเรื่องการโปรโมทนะครับเราได้ทำการโปรโมทยังไงบ้างอะครับ
โปรโมทจริงหลักๆตอนนี้ลง Facebook ของร้านมีเพจแล้วก็ เพื่อนๆกระจายข่าวกันไปยังไม่ได้โปรโมทแบบ ad โฆษณาหรืออะไรตอนนี้ใช่ยังไม่ได้เต็มที่
ยังไม่ได้เต็มที่นะครับ
นะเพราะว่าเราเหมือนแบบตอนนี้ทำกันอยู่วงภายในก่อน
ก็คือบอกต่อกัน
ใช่บอกต่อกันเพราะว่าถ้าเราแบบรับเป็นการตลาดเป็นเรื่องเป็นราวปุ๊บเนี่ยคนนี้ อาจจะยังไม่ไหวเพราะว่ามีคนงานกันแค่อยู่แค่สองคน
ครับ
ครับ
แล้วพี่อยากจะแนะนำหรือว่าเสนออะไรเสนอแนะอะไรเกี่ยวกับปัจจุบันหน่อยครับว่า ของเราเนี่ยดียังไง
จริงๆ คนที่มาทำกับทางร้านเนี่ยเขาต้องศึกษามาแล้วว่าการที่คุณจะเอารถมาทำสีเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณเวลา แล้วก็ทุกอย่างมันมีเหตุผลรวมมันไม่ใช่ว่าจ่ายตังค์ปุ๊บสามารถซื้อได้เลย บางทีทำมาเสร็จปุ๊บอากาศไม่ดีผิวขึ้นมาก็ต้องซ่อมทำไปมีลอกก็ต้องซ่อมอะไรเงี้ยฉะนั้น ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับองค์รวมการที่มา custom หนึ่งทีเนี่ยต้องทำการบ้านมาดีๆก่อนเตรียมงบประมาณ
เราก็ต้องศึกษามาก่อนดูแลมาก่อน
ใช่แล้วเราก็ให้ความรู้ลูกค้าด้วยใช่ว่าคุ้มไหมบางทีลูกค้าเป็นรอยหน่อยนึงอยากจะซ่อมค่าซ่อมรอยนิดนึงเนี่ยแพงกว่าทำสีทั้งคันก็มี
ครับ
อันนี้ก็ ก็จะแนะนำว่าอันไหนหรือบางทีไม่ต้องทำเลยด้วยซ้ำก็มีบอกว่าให้ใช้ไปอย่างนั้นแหละอะไรเงี้ยมีหมดก็แนะนำไป
แล้ว อยากจะให้รัฐบาล มีส่วนร่วมอะไรเกี่ยวกับการโปรโมทอะไรอย่างนี้ไหมครับ
จริง ไม่จริงๆแค่ทำให้จักรยาน มันปั่นได้ดีถนนเลนจักรยานหรือว่า มีการเคารพกฎ
ให้คนหันมาปั่นจักรยานมาก
ให้คนปั่นจักรยานมากขึ้นเงี้ยทุกอย่างมันก็โอเคกลไกตลาดมันก็เป็นไปได้แล้วนะ
แล้ว
แค่นั้นเอง
พี่อยากจะโปรโมทร้าน ฝากร้านได้ไหมครับ
ได้ก็ถ้าใครสนใจทำสีนะครับ custom ทุกอย่างปัดเงาชุบโครเมียมชุบทองแดงอย่างเงี้ย renovate rebuild ทั้งหลายเกี่ยวกับจักรยานเงี้ยก็เข้ามาคุยกันได้ลองคุยกันก่อน
ร้านอยู่ที่
ทาวน์อินทาวน์ครับตรงข้ามทีสแควร์ใกล้ๆโรงเรียนบดินทร์เดชา
ครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับหลังจากเราสัมภาษณ์พี่บอลมาแล้วนะครับ เราก็สรุปได้ว่าไงครับ
ธุรกิจแบบนี้นะครับเป็นธุรกิจที่แบบว่าเฉพาะทางนะครับ ซึ่งแบบว่าอาจจะอยู่ในวงการของ คนที่ชอบปั่นจักรยานนะครับ
ชอบปั่นจักรยาน
ใช่ครับ
ก็จะมีความแตกต่างอยู่ที่คุณภาพฝีมือ ราคาความพอใจของลูกค้านะครับว่าเราทำดีแค่ไหนนะครับ แข่งอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าต้องใช้ฝีมือใช้ระยะเวลา
ทางก็ ขอฝากร้าน cuca bike ด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าของเป็นกันเองนะฮะ ราคาก็
เหมาะสม
สมเหตุสมผลนะครับเหมาะสมในการทำงานแล้วก็ฝีมือดีครับ ร้าน cuca bike อยู่ในครับอยู่แถวๆทาวน์อินทาวน์นะครับ
ออกโรงเรียนบดินทร์นะครับ
ใช่ครับ
ใครที่สนใจก็ลองแวะมาดูกันได้นะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ